ในฝูงแกะ เกิดพศสองห้าสี่หก อายุ ยี่สิบเอ็ด ย่าง ยี่สิบสอง จ้ะ ประตูงานเปิด กำลังจะเดินทาง มีดวงแคล้วคลาด บางคนก็เป็นจังหวะของการรองาน ส่องนั่นดูนี่ ดูเสื้อผ้าดูของอะไรดีๆ นะคะ ไถฟีดดูนู่นดูนี่ อย่าไปจ้องจับผิดแฟนมากเด้อ นะคะ ประตูเงินเปิด หมดไปกับการเดินทางการท่องเที่ยว บางทีก็หมดไปกับเนี่ยแหละของออนไลน์ เดี๋ยวจะมีคนมาหานะคะตัวเอง เอาเงินมาให้นะบางคนน่ะ ประตูรักก็เปิด ช่วงนี้ถ้ารักใครครอบใคร ถ้ามีครอบครัวแล้วมีแฟนคุณก็จะทุ่มเทเพื่อคนที่คุณรักมากเป็นพิเศษ ถ้าเป็นจังหวะของการรักใครชอบใครแอบกำลังคุยกันอยู่หรือแอบปลื้มใครเนี่ยก็จะส่องจะดูว่าเขาทำอะไรเป็นยังไงแบบไหนนะคะ เนาะ เอ่อ เรื่องงานดีคนค้าขายให้ขยันเลย ถ้ามองงานมีโอกาสได้งาน เขาจะเรียกไปสัมภาษณ์นะคะ เนาะ เอ่อ ไม่เสียหายอะ ไพ่ขึ้นมาดี ดวงแคล้วคลาดปลอดภัยด้วย เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะของการพัฒนาตัวเองเรื่องงานแล้วหาอะไรทำเพิ่ม ส่วนใครที่อยากจะไปทำผมนะคะ ไปสักยันต์ไปทำอะไรที่เราชอบเนาะ หรือจะไปหาอะไรทำเพื่อเพิ่มเงินเนี่ย ก็เป็นจังหวะที่ดี ศึกษาดูให้ดีก็แล้วกันนะคะ เนาะ ไปทำงานแล้วจะได้เงิน ไปทำงานออกไปข้างนอกแล้วจะได้เงินได้งานได้ความรู้ ไม่รู้จะได้แฟนกลับมาด้วยหรือเปล่านะ <laughs> นะคะ อ่ะมาต่อเนาะ แพะผู้รุ่งโรจน์ เกิดพศสองห้าสามสี่ อายุ สามสิบสาม ย่าง สามสิบสี่ นะจ๊ะ นะคะ ประตูงานเปิดนะ ไพ่ผู้หญิงเก่งมีความสามารถ มีเสน่ห์ ไพ่แบบนี้ถ้ารู้จักพูดเนี่ยดีนะคะ มีความสามารถในระดับที่คนอื่นเขายอมรับได้ ถ้าเป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็ดูมีคลาสน่ะ เออ จริงปะ นะคะ ประตูเงินก็เปิด ประตูเทพีโชคมาด้วย เป็นไพ่บุคคลเนาะ แต่ว่าสัปดาห์นี้บางคนน่ะ เงินมันมาช้าๆอืดๆอ่ะ ถ้าใช้เก่งกว่าเงินเข้าเนี่ยก็เหนื่อยหน่อย เออ นะคะ แต่ถามว่าเอาตัวรอดได้ไหมในนี้มันบอกว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งช่วย อุ๊ยตายแล้ว เป็นไพ่ที่มีความสุขนะคะตัวเอง ราชินีไม้เท้า ราชินีเหรียญ แล้วก็เทพีโชคมารวมกันเนี่ย สัปดาห์นี้ใครที่ต้องทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนเยอะๆเนี่ย เจอเยอะๆได้เงิน เจอเยอะๆรับทรัพย์ แต่สัปดาห์นี้การนัดหมายอาจจะเลื่อนนัดผิดนัด โดยเฉพาะเรื่องเงินเรื่องทองนะ เออ นะคะ นะ งานดีเงินดีติดขัดมีปัญหามีคนช่วยเหลือบางคนมีโชค นะจ๊ะ มีครอบครัวอยู่แล้วถนอมน้ำใจกันหน่อย บางทีถ้างอนกันจะไม่รู้ตัวแฟนก็ไม่รู้ว่าเราทำผิด เออ เราก็ไม่รู้ว่าเราทำผิด เอาอกเอาใจเขาหน่อย ถ้ามีปัญหากันอยู่พูดจาฉอล้อหน่อยได้เงินได้รักนะคะ โสดมีโอกาสพบรักในนี้มันขึ้นมาเลยว่าเนื้อหอม โดยเฉพาะคนที่แบบโสดมาหมาดๆหรือโสดมาสักระยะหนึ่ง คุณจะใส่ใจดูแลตัวเองเรื่องอาหารการกินเรื่องผมเรื่องเสื้อผ้ามากเป็นพิเศษ ขยันจะเป็นสัปดาห์ที่จะได้รับคนช่วยเหลือจะเจอคนอุปถัมภ์งานเงินสะพัดดีถ้ารู้จักพูดเนาะ เออ อ่ะครบ ถ้าเครียดๆอยู่ก็สู้จ้ะ วิ่งหาคนเลยเนาะในนี้มันบอกว่าบางบางอย่างทำอะไรคนเดียวมันอาจจะไม่ได้สัปดาห์นี้ไพ่บุคคลขึ้นมาเยอะเนี่ยเราต้องอาศัยคนต้องอิงคนหน่อยและเป็นคนที่ต้องเลือกดูต้องเลือกคบด้วยถึงจะดีเนาะนะคะอ่าคุณที่เกิดพศสองห้าสองสองอายุสี่สิบสามย่างสี่สิบหกอ่ะสี่สิบห้าย่างสี่สิบหกแพะวิ่งบนภูเขาจ้ะอ่ะพี่หวานลืมบอกสุขภาพเดี๋ยวบอกตอนท้ายโอ้ยประตูงานเปิดอ่ะไพ่คุณดีมาตั้งแต่ต้นเลยเนาะนะปีนี้เนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยดีกับจะทั้งหมดเลยต้นสัปดาห์มาดีเปิดร้านใหม่เปิดธุรกิจใหม่นะคะไปร่วมงานมงคลปาร์ตี้มีความสุขหรือรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่ทำอ่ะนะคะแต่ประตูเงินเนี่ยไม่ค่อยดีนะสัปดาห์นี้ประตูปิดประตูเงินปิดแล้วระวังเรื่องการขัดแย้งคนพูดจาไม่ค่อยดีหรือทะเลาะอะไรกับใครเรื่องเงินเงินทองทองโดยเฉพาะช่วงวันที่หก เจ็ด แปดแต่บางคนก็เสียวฟันเนาะนะคะประตูรักก็ยังเปิดอยู่เนาะเป็นไพ่เงินมาเนี่ยเศรษฐีนะไพ่เศรษฐีมารอวันที่เก้าสิบเนาะเราเป็นไพ่สิบถ้วยสิบเหรียญมาด้วยจริงๆสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างจะอู้ฟู่สะพัดมีความสุขนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประตูดวงเปิดนะคะแต่สัปดาห์นี้ระวังคนพูดไม่เพราะหรือทะเลาะอะไรกับใครและบางทีคนที่บ้านอาจจะป่วยหมาแมวอาจจะป่วยก็ได้คนค้าขายขยันทำมาหากินใครมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองยังมีคนช่วยเหลืออยู่จ้ะต่อให้ขาดเงินก็ยังจะจัดการปัญหาเรื่องเงินได้เนาะสัปดาห์นี้เวลาตำแหน่งเงินเสียเนี่ยจะใช้จ่ายอะไรจะให้ใครยืมจะลงทุนอะไรคิดให้ดีบางทีมีคนมายืมเงินเราอ่ะเขาก็ว่าเราเสียเสียหายหายก็มีเนาะถ้าเราไม่ให้ยืมอ่ะโดนกันแน่กันแหนก็ได้อารมณ์นี้เลยนะคะอ่ามาต่อจ้ะคุณที่เกิดพศสองห้าหนึ่งศูนย์อายุห้าสิบเจ็ดย่างห้าสิบแปดนะคะแพะผู้โดดเดี่ยวพิมพ์พศมาบอกพี่หวานหน่อยพี่หวานก็ลืมบอกว่างๆเคาะใจเป็นกำลังใจด้วยประตูงานปิดกอดงานกอดตัวเองกอดรักกอดเงินเอาไว้ให้ดีนะคะแต่บางทีช่วงเนี้ยคุณก็ไม่อยากยุ่งกับใครนะบางทีก็จะถูกมองว่าคนอื่นคนอื่นจะมองเราว่าเราไม่ค่อยคิดถึงใจคนอื่นบ้างก็มีบางคนอะนะแต่บางคนก็สนใจแต่คนอื่นจนลืมรักตัวเองเป็นแบบไหนจ๊ะสัปดาห์นี้ระวังท้องผูกปวดท้องมีปัญหาเรื่องหัวเข่านะคะสามสี่ห้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะประตูเงินเปิดจ้ะเอายังไงอะตัวเองบางคนเนี่ยเก็บเงินได้ก้อนนึงละกำลังคิดจะทำบ้านใหม่ต่อเติมบ้านใหม่ซื้อของใหม่เข้าบ้านหรือกำลังจะลงทุนให้ลูกให้เต้าแต่บางคนก็กำลังจะรับขวัญหลานเวลาไพ่เงินดีเนี่ยมันก็ work บางคนกำลังวางแผนจะเอาเงินไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะไพ่ดีเนอะอืมนะคะแต่ขอดูใบสุดท้ายสิควรจะเสียเงินหรือเปล่าอ่ะประตูรักก็เปิดสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ก็จะบอกเลยว่าถ้าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็เป็นม่ายอย่างมีความสุขบางคนก็มีเงินถุงเงินถังมีทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นเนาะบางคนก็เป็นโจทย์ของการคิดเลยว่าเอ๊ะอยากจะเก็บเงินให้เพิ่มขึ้น คิดบางคนเก็บเงินดีอยู่แล้ว แต่บางคนเป็นจังหวะของการที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันใช้เงินเก่ง จะรู้สึกว่าอยากจะเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่ง เผื่อตัวเอง ไม่ต้องเผื่อคนอื่นมากนะ เผื่อ เผื่อตัวเองนั่นแหละเอาไว้เยอะๆ ตอนแก่จะได้ไม่ลำบากเนาะนะคะ มีความสุขดี ถ้าโสดก็โสดอย่างมีความสุข ถ้าเจอคนไม่ดีเข้ามา อย่าเพิ่งไปรัก ในดวงเนี่ยมันบอกเลยว่า จะเจอรักในงานเลี้ยง ในงานสังคม เจอรักต่างแดน ดูให้ดีนะ ในนี้มันบอกว่ามีโอกาสที่คุณจะเจอรักฉาบฉวย ส่วนใครที่มีชีวิตคู่ที่อยู่มานาน บางทีต่างคนต่างทำงาน คุณจะดูรวย ดูมีตังชีวิตมีความสุข แต่บางทีมันก็จะเหงาๆ เพราะบางทีถ้างานมันดีแฟนก็บ้างาน หรือสนใจคนนอกบ้านมากกว่าเราอะนะ บางทีมันเป็นฟีลแบบนั้น หรือแม้แต่เราก็อาจจะเป็นนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่สัปดาห์นี้สุขสบายมากขึ้น อะอย่างเบาๆ คนที่เงินในกระเป๋าน้อย ก็จะบอกเลยว่าอาจจะมีคนเลี้ยงข้าว หรือจะมีคนชวนทำนู่นทำนี่ มันรู้สึกว่า เอ้ย มันเบาอะ ตั้งแต่ช่วงวันที่เท่าไหร่ ตั้งแต่ช่วงวันที่ห้า หก เป็นต้นไปจนถึงวันที่สิบ อืม เป็นจังหวะดีเรื่องโชคด้วยเนาะ อ่ะ อย่าเพิ่งซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นนะ เห็นแล้วเนี่ย บางคนเนี่ยกำลังแล้วเนี่ยนะคะ นะจ๊ะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องเงิน เดี๋ยวจะมีคนช่วยเหลือ ถ้าเขาไม่ช่วยเป็นเงิน เขาจะชวนไปทำงาน จ็อบเล็ก จ็อบใหญ่ก็ได้เข้ามานะคะ อ่ะ มาต่อนะ สุขภาพเนี่ย ท้องกับลมในท้องเนี่ยแหละ ดูแลตัวเองหน่อยนะคะ บางคนก็มีปัญหาเรื่องหัวเข่าเนาะ ดวงดีจ้ะ อย่าคิดเยอะแล้วกัน อย่าคิดแต่ตัวเองมากเกินไปด้วยเนาะ ถ้ามีปัญหาเนี่ย บางทีรักตัวเองมากเกินไปก็ไม่ดี รักคนอื่นมากเกินไปก็ไม่ดี กลางๆนะ นะคะ คุณที่เกิดพศสองห้าห้าแปด อายุเก้าขวบ ย่างสิบขวบ และสองสี่เก้าแปด อายุหกสิบเก้า ย่างเจ็ดสิบ แพะผู้น่านับถือ น่านับถือนะ สวัสดีค่ะ คุณนิดหน่อย เอาแบกภาระไว้จนจนเต็มบ่า ประตูงานมันก็เปิดนะ แต่งานเยอะ งานเยอะคิดเยอะเด็กๆอ่ะ หงุดหงิด อันนั้นก็จะทำ อันนี้ก็จะทำ บางทีก็ดื้อ ไม่ยอมทำ เอ่อ บางทีชอบอะไรถึงทำ เล่นอะไรของก็ไม่ค่อยเก็บเป็นไหม เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะบ่นนะ ในนี้มันขึ้นว่าเหมือนแบบเลือกที่รักมักที่ชัง ชอบก็ทำ ไม่ชอบก็ไม่ ไม่ทำ งอแงนิดนึง ส่วนใครที่อายุมากแล้ว บางทีก็จะมีฟิลหงุดหงิดง่ายอ่ะ เออ นะคะ บางทีก็เครียด คิ้วผูกโบ คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้มากเกินไปเนาะ บางคนก็รู้สึกเหมือนแบบต้องแบกภาระต้องทำอะไรหลายอย่างอยู่เลย ทั้งๆที่อายุมากขนาดนี้ เสียงไม่ชัดเหรอ เสียงไม่ชัดเหรอจ๊ะ พี่ๆทีทีเสียงชัดไหม คุณสารพัดเกรดบอกว่าเสียงไม่ชัด บอกพี่หวานหน่อย ชัดไหม แต่สัญลักษณ์พี่หวานมันขึ้นชัดนะ เต็มเลย เสียงชัดไหมคะ พี่ๆฝั่งทีที บอกกันหน่อยเออ บอกพี่หวานหน่อยจ้า นะคะ เสียงชัดไหม ชัด โอเค คุณฟองละอองเบียร์ขอบคุณมากเลย ชัดเนาะ อาจจะต้องปรับที่ของเราไหมจ้า ชัดนะคะ โอเค มีเสียงหลายเสียงบอกว่าชัดเนาะ ลองปรับของคุณสารพัดเกรดดูนะคะ นะ อ่ะ มาต่อ นะ แบกภาระงานไว้จนเต็มบ่า <laughs> นะคะ ประตูเงินก็ปิดสัปดาห์นี้ระวังเงินหายของหาย มีภาระค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต้องจ่าย อาจจะหมายถึงบิลค่าใช้จ่ายต่างๆ หรือค่ารักษาตัวเองก็ได้ เด็กๆเนี่ยอย่าใช้เงินเก่งเนาะ อย่าทุบกระปุกเงินไปใช้นะ อย่าเอาแต่ใจเดี๋ยวก็อยากซื้อนู่นอยากจะซื้อนี่นะคะ ประตูรักถามว่าเปิดไหมก็เปิด แต่ว่าคนในครอบครัวอาจจะพูดไม่เพราะ หรือเราอาจจะป่วย เราอาจจะโดนคุณพ่อคุณแม่ดุ คุณพ่อคุณแม่ตำหนิ หรือลูกเต้าบ่นก็ได้ แต่บางทีเราอาจจะไปบ่นเขาก็ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ สัปดาห์นี้บุคคลจะทำให้หงุดหงิด ดูแลสุขภาพให้มาก มีดวงไปหาพยาบาลหาหมอนะคะ เนาะ เออ ดูแลสุขภาพหน่อยหลักๆกันนะจ๊ะ นอกนั้นก็ดีไม่ดีบ้าง อย่าใช้อารมณ์ อย่าคิดเยอะเกินไป เนาะ เออ อะ นะคะ ประตูงานสัปดาห์นี้เปิด หนึ่ง สอง สาม ประตูงานเปิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประตูเงิน หนึ่ง สอง สาม ประตูเงินก็เปิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประตูรักล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประตูรักเปิด แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเสียงจากข้างเคียง หมายถึงว่ายังไงจ๊ะ บ้านพี่หวานมีเสียงแอร์ <laughs> น่าจะเสียงจากข้างเคียงยังไงเอ่ย อ่า นะคะ มันเป็นยังไงคะพี่ๆ บอกหน่อยสิ นะคะ โอเค มาต่อนะคะ เอ่อ สัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นพอใบสุด พอประตูรักอ่ะมันเปิดเยอะเนี่ย ปัญหาทุกอย่างมันจะจัดการได้นะ คนที่เรารัก คนช่วยจะมี แทรกมาจากที่ทำงาน อ๋อ โอเค <laughs> ขอบคุณมากค่ะที่มาบอกเนาะ เราแอบกังวลอยู่ เอ๊ะ เสียงอะไรนะ แอร์ดังเกินไปหรือเปล่านะจ๊ะ อ่ะ มาต่อจ้ะ นะคะ สัปดาห์นี้เอาไพ่เทพีโชคกับไพ่ The World มา แล้วมันตกตำแหน่งเงินของคุณด้วยนะ คุณพศเนี่ยมาแมนอะ เพราะฉะนั้นขอให้ประตูทรัพย์สินประตูโชคเปิดนะคะ พลังจักรวาลเปิดความโชคดีให้กับคุณนะ รับไปนะคะ โทนสีสัปดาห์นี้เป็นโทนเขียว โทนชมพู น้ำเงินได้ การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ พูดดีๆ พูดเพราะๆ มีหนี้อย่าเหนียวหนี้ แบ่งเงินไปทำประกันสุขภาพให้ตัวเอง ให้คนในครอบครัวประกันรถประกันบ้านสักหน่อย เป็นการเสริมดวงเนาะ ถ้ามีเงินอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเคยติดหนี้ใครก็ไปทำซะ ถ้ามีแต่ไปใช้กลับไปใช้หนี้เขาซะจะดีนะ หรือถ้าไม่ได้มีหนี้อะไรก็ไปทำประกัน ถ้าทำอยู่แล้วทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนพิการนะคะ ได้เนาะ นะคะ ติดตามครับมาแม่ใช่ไหมอ่ะ ปีวอกรอก่อนนะคะ แปด สี่ สัปดาห์นี้จริงๆไม่เหมาะการเสี่ยงนะ แปด สี่ สาม จ้ะ นะ แต่ สองสามงวดนี้มีถูกนะ คุณมาแม่เนี่ยนะคะ สื่อไม่มา แปด สี่ สาม อย่าเล่นเยอะนะจ๊ะ